ผมไม่อนุญาตแล้วนะครับ ผมไม่อนุญาต ท่านถามได้เลยครับถามได้เลยครับ
ท่านประธานให้ผมชี้แจงนิดเดียวได้ไหมฮะท่านประธานแค่ฟังนิดเดียวผมใช้เวลาไม่เกิน10 วินาทีฮะ
เดี๋ยวจะมีประท้วงอีกทำให้ประธานควบคุมไม่ได้ ผมไม่อนุญาตครับท่านถามได้ครับถามได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีผู้ประท้วงอีกหลายท่านไม่มีประโยชน์อะไรครับเพราะว่าท่านก็เป็น มีประสบการณ์แล้วในเรื่องนี้แล้วก็เข้าใจดีนะครับว่าเราต้องดำเนินการประชุม ให้เป็นไปด้วยดีครับอันนี้ก็ มัน <laughs> ดำเนินการประชุมมาโดยตลอดผมเข้าใจคุณรังสิมันต์ดีครับผมเข้าใจท่านก็เป็นนักประชาธิปไตยต้องการดำเนินการแต่ว่าข้อบังคับผมต้องดำเนินการตามนั้นผมไปทำผิดข้อบังคับไม่ได้เดี๋ยวปีประท้วงท่านถามได้เลยครับ สไลด์ผมไม่อนุญาตแล้วครับ เพราะจะเป็นการอธิบาย นะครับ เชิญครับเชิญครับ
ท่านประธานผมจะถามจากสไลด์คือจะให้ท่านรัฐมนตรีดูผมจะได้ถาม
ก็ถามเลยสิครับ
ทำไมท่านประธานมาปิดไมโครโฟนแบบนี้ล่ะ
ท่านประธานครับเป็นอำนาจของประธานครับ ท่านถามจากคำถามได้ถ้าคุณยังพูดต่อไม่หยุดผมจะให้คุณนั่งลงนะครับ ไม่งั้นคุณต้องเชิญออกไป ท่านเข้าใจผมนะครับ ประธานต้องดูแลการประชุมให้เป็นไปตามระเบียบนะครับ ท่านจะมาตวาดกับผมได้ไง ก็ผมได้วินิจฉัยแล้วว่าถ้าเอาขึ้นมาก็ประท้วงอีกท่านถามได้เลยครับทำไมคุณถามไม่ได้ ทำไมคุณถามไม่ได้ ไม่งั้นผมไม่อนุญาตผมจะปิดกระทู้นี้แล้ว ครับ ข้างหลังประท้วงสุกันโนเชิญ
ท่านประธานที่เคารพ
เดี๋ยวท่านประธานประท้วง ต่อได้ครับ
ผมสุกโน